ยุธยามหาดิโลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถานพมรวิมาน
อวตารสโย
สักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์กรรมประสิทธิ์
โย
อ่าพร้อม
ครูร้องให้ฟังอีกหน่อย
พอก่อนเตรียม
มึงกูว่าเราต้อง
ประนมมือนะมือห้ามตกถ้ามือตกตัดคะแนนมือไม่เฉียงสี่ห้าองศาก็ตัดคะแนน
สี่สิบ
คนที่จะโดนตัดนะเนเนจะตกอย่างนี้ตลอดนะ
ไอเกิลด้วย
พุทโธ
ผมไม่ตกได้ไหมแต่ผมตกเลย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตัดคะแนนอย่างนั้น
อะไรคือไม่
ต้องให้เฉียงสี่ห้าองศาตลอดให้อยู่ตรงหน้าอก
ครูถ้าถ้า
ออกัส ออกัสเขาจะขึ้นมาสูงนะครับออกัสต้องลงมาให้ตรงหน้าอก
ครูของเขาอย่างนี้เหรอ
เฉียงสี่ห้าองศา เฉียงสี่สี่ห้าสี่ห้าองศา
ปกติ
แบบนี้เหรอ
ใช่ต้องเฉียงสี่ห้าองศาครับเนี่ยดูครูนี่อยู่ข้างด้านข้างหน้าอกนี่มันจะเฉียงออกมาแทงอย่างนี้แทงออกมาตรงนี้เลยเออสี่ห้า ครับอย่างนี้แหละครับของตั้งโอโอเคนั่งตัวตรงโรมันตั้งโอ พิงได้ไม่เป็นไรครับเนสวยแล้ว อ่าทุกคนประนมมือ คุณจะดูระดับ นั่งตัวตรงครับยืดอกขึ้นถ้าเราจะนั่งท่านี้เราก็ต้องนั่งตัวตรงหลังตรง มันจะ smart พุทโธครับพร้อม
ทำไมเรา
พุทโธพุทโธก็จะเข้ามาข้างในนิดนึง อ่าเราต้องออกมานิดนึงนะพุทโธนะต้องเฉียงสี่ห้าองศาอ่าดูมือระดับมือ มือจะต้องเท่ากัน เออไตเติ้ลพุทโธ เกิ้ลเกิ้ล อ่าสวยแล้วเริ่มสวยพุทโธ เอาลงมาอีกหน่อยให้มันสี่ห้าองศาประมาณนั้นอ่ะเออ สวยเก่งไว้นะเก่งไว้นะ ได้ครับได้เก่งไว้นะ ตั้งโอโรมันถ้าใครมือตกครูหักคะแนนนะ ขึ้นมาอีกลูกตั้งโอขึ้นมาอีก ตั้งโอเออครูจะเขียนกาหัวกระบาดไว้ เอ่อโรมันเนี่ยมือนิ้วโป้งเนี่ยมือจะแยกนะครับจะต้องไม่แยกนะลูกต้องไม่แยกเราต้องคุมไว้ตั้งโอเหมือนกันนะอย่าให้มือมันแยกออกมือเราจะต้องชิดสวยๆตลอดถ้าเราคุมมือเราได้เราก็คุมใจเราได้นะคุมสมาธิเราให้ได้เนาะ อ่ะเริ่ม อะไรครับ ผู้นำ
โอ้ยเอาดีๆอย่าเล่น
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครูพร้อม
เด็กปัญญา
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยววันนี้จะได้ให้คะแนนว่าจะได้กี่คะแนน เอาเลยครับ
หนึ่งสองเริ่ม
ครับเอาเลย เดี๋ยวจะเขียนในใบของไตเติ้ลนี่แหละ ว่าใครจะได้โดนหักคะแนนบ้าง ตั้งโอโดนแล้วโรมันก็โดนแล้วทั้งคู่แล้ว
ไอโลมันมาคุยกับผม
ก็ทั้งคู่ก็ผิดทั้งคู่ไง สมาธิลูกมือ ทำให้สวย ทำให้ดี
อะระหัง
โรมันมืออย่าตกโรมัน
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหัง สัมมา สัมพุทโธภะคะวา
เยี่ยมมาก
พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม
ถ้าครูตัดคะแนนถึงสามครูจะให้นั่งท่าเทพบุตร
ธัม มังนามัสสา
บอกแต่ทีแรก
มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
อย่าให้ลบถึงสามคะแนนนะถ้าใครลบถึงสามคะแนนครูจะให้นั่งท่าเทพบุตรนะครับ
ครูบอกตั้งแต่ทีแรกว่าบอกเจ้าโดน เฉพาะเฉพาะคนใช่ไหมครับ
สุ
ใช่
สุปะ สุปฏิปันโน
ใช่
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
เอาสุปฏิปันโนใหม่ลูกเนเอาใหม่เอาเต็มเต็ม
ปัน โน
สุปฏิปันโนใหม่เอาใจเดียวลูกใจเดียวหนึ่งสองสาม
ไอไตเติ้ลมันเล่นนะเมื่อกี้ครู
เรื่องอะไรสุปฏิปันโน
ครับ
ภะคะวะโตสาวกสัง เอาใหม่ได้ไหมครู
เอาได้ครับได้อีกรอบหนึ่งเออเอาใหม่เอาใหม่สุปฏิ
เอาใหม่นะครูเอาใหม่ เดี๋ยวผมสูดหายใจเต็มปอดเลย
อืม
เน่ใช้หายใจเปลือง
เอาใหม่เอาใหม่ต้องเปลือง
ไม่หายใจทางปากดิหายใจทางจมูกมันอย่าง
อ่าถ้าเกิดใครโดนลบเนี่ยตอนเนี้ย
อะระ
ตอนนี้เดี๋ยวนะฟังก่อนฟังกติกาก่อนถ้าใครโดนลบสามคะแนนครูจะให้เปลี่ยนจากท่านั่งขัดสมาธิเป็นท่าเทพบุตร
เทพบุตร
นะครับ
ครูตอนนี้ใคร
พนม
สาม
พนม
ลบสาม
สาม
มือใช่ไหมครู
ฮะ
ตอนนี้มีใครลบได้
ครับแล้วตอนนี้
ตอนนี้ลบตั้งโอลบหนึ่งโรมันลบสองนะ
ไอโลนำโด่งเลย
ถ้าใครสามถ้าใครถ้าใครผิดสามครั้งนะ
ผมไม่มีถึงสามแน่นอนครับผมเนี่ย
โอเค อ่ะเริ่มเลยครับอรหังใหม่
คือหักพนมมือใช่ไหมครูหักพนมมือ
พนมมือพนมคุณจะเริ่มตั้งแต่เนี่ยถ้ามือใครตกเนี่ยก็คือตัดหนึ่งคะแนนนะ
อย่างนี้เหรอ
อย่าตกอย่าตกมือจะต้องนิ่งตลอดนะครับ
ครูถ้าตกสี่สี่
ตกคืออย่างนี้เหรอ
เพราะว่าเราไม่ได้นั่งท่าเทพบุตรไงลูกเราต้องบังคับมือเรานะ
องศา โอ้โห เวลาสวดไปแล้วมันง่วงมือมันตกอ่ะ
โดนตักคะแนนเลยนี่
ก็มัน ก็มันเพลินนี่ครูมันเพราะ
มันเพลิน นั่นแหละเราต้องต้องฝึกว่าให้สติเราอยู่ที่มือประนมมือนี่เรากำลังเนี่ยไหว้พระเนี่ยเรากำลังไหว้พระนะ เออมือเราจะเป็นดอกไม้ไอ้เป็นดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยที่เราจะไหว้พระเนี่ยอ่ะเริ่มเลยครับ
ดอกไม้อัน
อรหังเลย
ไม่จำ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหัง สัมมา สัมพุทโธภะคะวา
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
เพราะผมสงสัยว่าไตเติ้ลเขาอยากเป็นผู้นำหรือเปล่าเวลาเนนำเนี่ยไตเติ้ลเขาชอบ
ไม่เขาจะทดลองไงว่าเป็นผู้นำ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ลบหนึ่งแล้ว
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง เอาใหม่ได้ไหม
ได้ครับมือพุทโธเมื่อกี้ทำอย่างเงี้ยครูก็เลยลบพุทโธหนึ่งครั้ง
เขาบอกโรมันครับโรมันมือ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ฮะใครบอก
พุทโธ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
สังฆังนามา มิ
เยี่ยมมากครับ <coughs> รักษาจังหวะไว้ให้ดี อืม
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ทัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เยี่ยมมากครับ
อิติปิโส
หนักมือ
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัท ธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ
โทสองพุทโธพุทโธสอง
องค์ใดพระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตันมูลกะเลศมัน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน
เติ้ลสอง
ก็เบิกบานคือดอกบัว ราชีบ่พันพัว สุวคนทกำจร
กัดหนึ่งโยก กัดโยก
องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทาจัง สุจ รัตน์วิมลใส เห็นเหตุที่ใกล้ไกล ก็เจนโจประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร
เยี่ยมมากครับ
หักเอาเอา ครูต้องคิดเจ็ดตา
เออเข้าใจอยู่ นั่นแหละ
ส วากขาโต ภะ
ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมุน
ตาจะต้องมองข้างหน้าอย่างเดียวนะพุทโธนะไม่ต้องมองข้างมองข้างหน้าอย่างเดียวลูก
ทำใดนับโดยมรรคผล
มองเข้ามามองที่กล้องนี่
เป็นแปดพึงโย
ฝึกตัวเองไว้นะครับ
น และกล่าวกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุขใส อีกทำตนทางคันไล น งขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจะคลอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตโมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
เยี่ยมมากครับ ดีมาก เสียงใช้ได้ อักขระถูกต้องหมดเลย
ไปเข้าน้ำครับ
เบาๆลูก
สุปฏิปันโน
เวลาเดินนะอย่าเอาส้นลง เอาปลายเท้าลงลูกเวลาเดิน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ
สงฆ์ใด
เยี่ยมมากครับ
สาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควาน เห็นแจ้งจตุศาสตร์เศษบานรู้ทางที่อ่าน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เพื่อทางทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป นเนื้อนาบุญอันภายสาแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น ทรงยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่ภาษารา ปกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวาน พระไตรรัตน์ อุดมดิเรกนิรสัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
เยี่ยมมากครับ
ยัง
อืม
ใครได้นั่งเทศ
เดี๋ยวค่อยถามเดี๋ยวค่อยถามให้จบก่อนลูก
พาหุง
สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง
เยี่ยมมากครับ
ปา ปาเมื่อเหือพระองค์ปรมาคุณ
ท้าวิสุทธศาสดา
เยี่ยมมาก
ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหันสะพาหุภา หุวิชาวิชิตขลัง ขีคี ริเม ขาลประทัง คอยชาเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสารา พุทธประดิษฐ์ กาลคินจะร้อนรา น
เยี่ยมมาก
รุมพลพหล พายุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนินทสุชินนราชา พระราพระหล พายุหมารมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ อาณา ธิธรรม มาวิธิกุล ชนะนองมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวาจนา และนามา มิองค์สาม ขอจงนิกร พาลสยาม ชัยสิทธิทุ่งวาน ถึงแม้จะมี อริวิเศษ พาลเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริแมนมุนินทร
เยี่ยมมากครับ ยังไม่จบเลยไตเติ้ล เป็นไง
ปวดแขน
ไม่เอาไปแล้วมือ
อ่ะ
มีใครมีใครโดนอะไรบ้างครับ
เก่งมือ
พี่ใครโดนเท่าไหร่นะเอาหน้าแรกก่อนหน้าแรกนับไปเองนะตั้งโอสองโรมันสองไตเติ้ลสามพุทโธสองกัดหนึ่ง
ฮะ ทำไมเขาไม่ได้นั่งเทพบุตรอะครับ
ผมโดนหนึ่งเพราะแสงมันส่องตาผมรถคันนี้มันออกไปอ่ะ
อ๋อสองตานะก็เลย
ก็หลบไปมันไม่มีที่
หลบหลบโยกโยกเออนั่นแหละก็ไม่เป็นไร
ครูครับแล้ว
ครู
หน้า
ทำไมไต
ครูครู
สอง
เติ้ล
ตัดต้นตอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เอาฟังบวกบวกของตัวเองบวกของตัวเองไปนะ
ใช่ไหมต้นหาวนอนอ่ะครู
เออนั่นแหละก็ตัดนั่นแหละ
ไม่อยากหาวใส่กล้อง
หน้าสอง <laughs> หน้าสองโดนไม่โดนนะหน้าสองโอเค หน้าสามพุทโธโดนหนึ่งโรมันโดนหนึ่งรวมเป็นเท่าไหร่แล้ว
พันหนึ่ง
พุทโธเป็นสามโรมันเป็น
สาม
สาม หน้าสี่ไตเติ้ลโดนสอง
ฮะ
โรมันโดนหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่เป็นเท่าไหร่ไตเติ้ลเป็นเท่าไหร่
อะไรนะ เป็น
ห้า
แปด
ไม่
สามหนึ่ง เอ้ยสามเท่าไหร่วะ ไตเติ้ลมีสามกับ
ไม่อยู่แล้ว
สามกับสองเป็นห้า ไม่นิ่งไม่นิ่ง
ทำไม ทำไมไม่ได้นั่งท่าเทพบุตรล่ะครับ
ทำไมไม่นิ่ง
นั่งฮะนั่งครับ
ตั้งก็นั่งอยู่อย่างนี้ด้วยเหรอ
แต่ว่ามันมีจับตาบ้าง
เนี่ย ครูผมอยู่เนี่ย
มี
เอา
ผมอยู่เนี่ย
มือ แต่
ก็ตั้งปวดตาตั้งเป็นอะไรกับตาไม่รู้
ก็เรา เราอยู่ในเกมเราอยู่ในเกมเนี้ยเรากำลังอยู่ในเกมแต่กติกาเราต้องบังคับใช้เหมือนกันหมด
ครูครับ ถ้าตามทะลุออกไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
<laughs>
โอ้ย
เนี่ยครูผมอยู่ว่าผมเห็นตรงไหนอ่ะ
โรมันน่ะ โรโรมันจะอยู่ตรงเนี้ยโรมันจะมือจะตกมานิดนึงแล้วก็แล้วก็กลางนิ้วโป้งก็เลย
ไม่ไม่ได้หรอก
ไม่
ผิดครูก็เลยตัดตรงตรงกลางนิ้วโป้งนี่แหละ
เราเขาจะได้นั่งท่าเทพบุตรตอนไหน ลงมันพวกการหลายรอบครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ นั่งพรุ่งนี้
ไม่เอา
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยน
พรุ่งนี้ตอนเช้าเหมือนเดิม
ครูเมื่อเช้าก็นั่งก่อนเพื่อนน่ะนั่งนาน
ใช่ใช่นั่งนั่งแบบนี้แหละนั่งแบบก่อนเพื่อนนี่แหละชดเชย
โอ้ ครูครับตั้งนั่งก่อนเพื่อนตั้งตั้งตั้งเป็นอะไรเท่าไหร่วะร้อย
เกิน
เออเกิน
ตั้งค่าดีกว่าเออ
ห้าสิบนาที กูก็ว่าอยู่ทำไมมันนานจัง
โอ้
ครับ
ผมกับเกิลไม่โดนเหรอ
ไม่โดนนิ่งอ่ะ นิ่งนิ่ง
ครูถ้า
เพราะครูดูดูผ่านนี่นะดูผ่านเลนนี่นะ
ถ้าครู
คือถ้ามันขยับปุ๊บมันจะต้องโดนตัดคะแนนเลยแต่ถ้าไม่ขยับไม่โดน
ผมเห็นมันตกอยู่นิดนึงอ่ะครู
ถ้าถ้าครู ถ้าครูหักคะแนนการนำนะโดนแน่
แต่ถ้าเกิดครูครูดูถ้าเกิดครูดูตรงเนี้ยเนี่ยมันมีขยับ
มันมีขยับอยู่ครับ
ใช่แต่ว่าดูในนี้มันไม่ขยับ
ก็ครูมันไม่ทรงพลังพอที่จะเห็นทุกอย่าง
ไม่มันมันก็ต้องให้แก็บแก็บก็คือให้ช่องว่างของ standard นิดนึง
ครูห้ามขยับเลยเหรอ
ต้องให้เด็กนิดนึงใช่
ครูห้ามขยับ
ใช่ห้ามขยับ
ห้ามขยับเลยเหรอครู
ใช่ครับห้ามขยับเลย
ครูแต่ครูขยับหลายครั้งเลย
ถ้าขยับใครขยับตาย
อ่ามาดูคะแนนรวมนะ อ่าวันนี้ครูไก่โต้งให้คะแนนนะวันนี้
ครูครับ หัวใจก็ห้ามเต้นใช่ไหมคะ
วันนี้วันที่แปดทับห้าทับหกแปด
ห้ามหายใจด้วย
อักขระให้สิบแปดคะแนน
หัวตา
เต็มยี่สิบ
เต็มยี่สิบ
ได้เยอะจังเลย
พระอาจารย์ให้สิบเจ็ดเมื่อวานนี้ครูให้สิบแปดวันนี้
ครั้งนี้สิบแปด
แหวะ
จังหวะ
ให้กันแค่อันห่างกันคนละหนึ่งคะแนน
จังหวะของ ของ
จังหวะครูให้สิบหกพระอาจารย์ให้เมื่อวานให้สิบห้า
อ้าว
หวยให้น้อยจัง
โน้ดี ดี
อ่าทำนองที่สวดวันนี้ครูให้เต็มยี่สิบ พระอาจารย์ก็เต็มยี่สิบ น้ำเสียงครูก็ให้ยี่สิบวันนี้
อาจารย์ก็ยี่สิบ
คือครูพอใจนะครับน้ำเสียงกับทำนอง
พระอาจารย์ล่ะครับ
พระอาจารย์ก็ให้ยี่สิบเหมือนกัน
โอ้โหผมเลี้ยงมดดีกว่า
ความนิ่ง
ความพร้อมเพรียงโดยรวม
เออ ไม่ต้องเสียง
พอใช้ก็คือครูให้หกคะแนนเมื่อวานพระอาจารย์ให้ห้าวันนี้ครูให้หก
มันเต็มเท่าไหร่
มารยาทเต็มเต็มสิบ ความพร้อมเพรียงเต็มสิบมารยาทและท่าทางครูให้ห้าเหมือนเดิมเท่าพระอาจารย์ดังนั้นรวมแล้ววันนี้ได้
พูดแทนมา
สามสิบสี่ เจ็ดสิบสี
เยอะกว่าเพื่อนเหรอ
่ แปดสิบสี่แปดสิบห้าคะแนน
ก็จะปวด
อ่ะแปดสิบห้าคูณสาม
ถือว่าผ่าน
แปดสิบห้าคูณสามได้เท่าไหร่
ได้สี่ร้อยสิบห้าครับ
สองร้อยสี่สิบห้า
มัน
เฮ้ยใช่เหรอ
ประมาณ
แปด
สองร้อย
สาม
สาม
เจ็ดสิบ
พัน
แปดสามยี่สิบสี่
ประมาณสาม
ห้าสิบห้าเปล่า
สองร้อยห้าสิบห้า
ห้าสามสิบห้าแต่ห้าต้นหนึ่งสามแปดยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
สองร้อยห้าสิบห้าครับ สองร้อยห้าสิบห้า
สองห้าห้า
ใช่ครับ
เมื่อวานเราได้สองสี่หกพัฒนาขึ้นไหม
ขึ้นครับ
ขึ้นไหมเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะ เป็นเพราะว่าใส่ชุดนักเรียนครับ
เราฝึกฝนบ่อย